สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เพ็ชรรัตน์เภสัชนะครับ ก็วันนี้จะพามาดูเครื่องพ่นยา Yuwell เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง นะครับ ส่วนสเปคเครื่องตัวนี้นะครับผม อัตราการพ่นยาสูงสุดนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง มิลลิลิตร ต่อนาทีนะครับผม อนุภาคยาขนาดเล็กนะครับ อยู่ที่ สามจุดสี่เก้า ไมครอนนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องนะฮะก็ จะมีตัวเครื่องนะครับผม แล้วก็ตัวถ้วยใส่ยา นะครับ ตัวถ่านนะครับผม สอง เอ สองก้อนนะครับ แล้วก็ตัวหน้ากากพ่นยานะครับ มีให้สองชิ้นนะฮะของเด็กอันนึงแล้วก็ของผู้ใหญ่อันนึงนะครับ ตัวสายเสียบไฟบ้านนะครับหนึ่งเส้น แล้วก็ตัวดมยานะครับผม หนึ่งชิ้น คู่มือการใช้งานนะครับฉบับภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษอย่างละหนึ่งเล่มนะครับ กระเป๋าเก็บเครื่องนะครับหนึ่งใบ ตัวเครื่องนะครับก่อนอื่นเลยใส่ถ่านนะฮะด้านล่าง นะเปิดฝาได้เลยครับ ครับ แล้วก็ตรงถ้วยยานะครับ ถอดออกได้นะฮะตรงนี้ แล้วก็ใส่ยาตามหมอจ่ายนะครับ ในถ้วยนี้ ปิดฝา และสวมเข้าตัวเครื่องได้เลยครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อกับหน้ากากนะฮะสวมสามารถสวมได้เลยนะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็กดปุ่มเปิดเครื่องครั้งหนึ่งนะฮะ เครื่องนี้ก็เครื่องทำงานครับปกติ ใช้ได้ทั้งหน้ากากเด็กและก็ของผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็จะมี ตัวพ่นนะครับที่ใช้ดมนะฮะสามารถต่อได้เลย ใช้เสร็จแล้วก็ปิดเครื่องนะครับผม โอเคครับ วิธีการดูแลรักษาเครื่องนะครับผมก็ตัวถ้วยยานะครับ สามารถถอดทำความสะอาดได้นะครับ วิธีทำความสะอาดก็คือ กดปุ่มนะครับ ถอดออก แล้วก็เปิดฝา แช่ในน้ำอุ่นนะครับได้เลยนะครับห้าม มีอะไรไปปัดตรงเลนส์ตรงด้านหน้านะครับผมมันจะทำให้เสื่อมไวนะครับส่วนอายุการใช้งานนะครับใช้ได้ประมาณ สาม เดือนหรือ เก้าสิบ วันนะครับผมก็ ต้องซื้อเปลี่ยนนะครับ หรือถ้ามีอะไรไปปัดตรงเลนส์นะครับห้ามเอา cotton bud หรืออะไรไปปัดนะฮะก็อาจจะทำให้เสื่อมไวกว่าเดิมนะครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ